หน่วยดอกไม้
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูฝนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย ดอกไม้ เรื่อง ส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน ครูฝน มีนิทานสนุกๆมาให้เด็กๆได้ดูกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเสริมสร้างลักษณะนิสัย สอนให้เด็กมีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่น เรื่อง ดอกไม้วิเศษ กับนิดหน่อยผู้อารี นิดหน่อยเป็นเด็กหญิงกตัญญู อาศัยอยู่กับยายที่บ้านชายป่า ทุกๆวัน นิดหน่อยกับยายจะต้องเข้าป่าเพื่อหาผลไม้มาเป็นอาหาร นิดหน่อยรักสัตว์ทุกตัวในป่า ไม่เคยรังแกใคร และยังแบ่งอาหารให้สัตว์ทุกตัวบ่อยๆอีกด้วย สัตว์ทุกตัวในป่าจึงรักนิดหน่อยกันหมดเลย เช้าวันนี้ยายของนิดหน่อยไม่สบาย
โอ๊ะ จะทำยังไงดี วันนี้นิดหน่อยต้องไปหาผลไม้ในป่าคนเดียว
นิดหน่อยจึงคว้าตะกร้าและเดินเข้าป่าเพียงลำพัง ป่าใหญ่มีผลไม้หลากสีสัน นิดหน่อยเก็บไปกินไปได้ผลไม้เยอะแยะเลย นิดหน่อยเก็บผลไม้อย่างสนุกสนาน จนลืมว่ากำลังเดินลึกเข้าไปในป่า ลึกขึ้น กว่าจะรู้ตัว นิดหน่อยก็ติดอยู่ในป่าลึกเสียแล้ว นิดหน่อยพยายามหาทางกลับบ้าน แต่ก็ยิ่งหลงทางเข้าไปอีก
ฮือฮือ ฮือฮือฮือ
นิดหน่อยร้องไห้อย่างตกใจ และเป็นห่วงยายที่ไม่สบายอยู่ พอดีมีกวางตัวหนึ่งเดินผ่านมา
พี่กวางจ๋า นิดหน่อยหาทางกลับบ้านไม่เจอ
อ๋อ นิดหน่อยต้องเดินไปทางโน้นนะ ต้องเดินอีกไกลเชียว ขอให้โชคดีนะจ๊ะ นิดหน่อยแบ่งผลไม้ให้พี่กวาง แล้วเดินไปตามทางนั้น นิดหน่อยเดินทางอยู่นาน รู้สึกเหนื่อย จึงนั่งลงพักใต้ต้นไม้ ขณะที่นิดหน่อยกำลังจะดื่มน้ำในขวด ทันใดนั้นก็มีเสียงร้องไห้ดังอยู่ใกล้ๆ
เอ๊ะ เสียงใครมาร้องไห้อยู่ตรงนี้
นิดหน่อยร้องอย่างตกใจ
ฉันกำลังจะเหี่ยวตาย หนูช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
เสียงดอกไม้นั่นเอง นิดหน่อยก้มลงมองดอกไม้ดอกเล็กสีสวย ที่กำลังจะเหี่ยวเฉาเพราะขาดน้ำ
โธ่ ดอกไม้จ๋า น่าสงสารจังเลย
นิดหน่อยจึงเทน้ำในขวดให้ดอกไม้จนหมด หลังจากได้น้ำแล้ว ดอกไม้ก็เติบโตอย่างรวดเร็ว เป็นดอกไม้ช่อใหญ่ที่มีสีสันสวยงามหลากสี
หนูช่างมีน้ำใจจริงๆ ยอมเสียสละน้ำดื่มของตัวเองให้ฉัน เพื่อตอบแทนความมีน้ำใจ ฉันจะให้พรวิเศษเธอ3ข้อ ขอมาเลยจ้า งั้นฉันขอให้ยายของฉันหายป่วยก็พอ แล้วฉันจะไม่ขออะไรอีกเลย
ดอกไม้จึงช่วยให้ยายของนิดหน่อยหายป่วย แล้วยังช่วยเสกขนม เสื้อผ้า และอาหารอร่อยๆอีกมากมาย พอกลับถึงบ้าน ยายก็แข็งแรงเหมือนเดิม นิดหน่อยและยายจึงช่วยกันเอาสิ่งของต่างๆที่ดอกไม้วิเศษให้มา ไปแจกจ่ายคนอื่นๆในหมู่บ้านด้วย หลังจากนั้นนิดหน่อยและยายก็อยู่กันอย่างมีความสุข ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็รักนิดหน่อยกันทุกคนเลย น้องๆ คะ ถ้าน้องๆ มีความเมตตากรุณาต่อผู้อื่นเหมือนนิดหน่อย ความดีนั้นก็จะส่งผลให้ทุกคนรักและเอ็นดูน้องๆ น้องๆ ก็จะมีแต่ความสุข มีแต่ผู้คนมารุมรักนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกกันไหมคะ ต่อไปเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้กันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
ดอกไม้มีส่วนประกอบที่สำคัญ4อย่างดังนี้ กลีบเลี้ยง เจริญมาจากใบ ช่วยป้องกันอันตรายให้กับดอกไม้ที่ยังอ่อนอยู่ กลีบเลี้ยงส่วนใหญ่มีสีเขียว แต่พืชบางชนิด อาจมีกลีบเลี้ยงเป็นสีอื่น เพื่อใช้ล่อแมลงให้มาช่วยผสมเกสร กลีบดอก มีสีสันสวยงาม บางชนิดมีกลิ่นหอม ตรงโคนกลีบอาจมีต่อมน้ำหวาน เพื่อช่วยล่อแมลงให้มาช่วยในการผสมเกสร เกสรตัวผู้ ประกอบด้วยก้านชูอับเรนู และอับเรนู ซึ่งบรรจุละอองเรนูไว้ใช้ในการผสมเกสร เกสรตัวผู้มีหลายอันอยู่รอบๆเกสรตัวเมีย เกสรตัวเมียมีอันเดียว อยู่ตรงกลางดอก ภายในมีรังไข่ ซึ่งบรรจุไข่อ่อนไว้รอการผสมกับละอองเรนู
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้กันแล้วนะคะ วันนี้ครูฝนมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้ลองเล่นกันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมกันเลยค่ะ
จากรูปดอกนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกบัวหลวง ขอไข่ ดอกบัวแดง ตอบกอไก่ ดอกบัวหลวง จากรูปดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกแพงพวย ขอไข่ ดอกหน้าวัว ตอบกอไก่ ดอกแพงพวย จากรูปดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกว่านแดงโชค ขอไข่ ดอกพุทธรักษา ตอบขอไข่ ดอกพุทธรักษา จากรูปดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกซ่อนกลิ่น ขอไข่ ดอกเบญจมาศ ตอบขอไข่ ดอกเบญจมาศ จากรูปดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกลัดดาวัลย์ ขอไข่ ดอกกระเจียว ตอบขอไข่ ดอกกระเจียว ดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกสะเลเต ขอไข่ ดอกข่า ตอบกอไก่ ดอกสะเลเต ข้อ 7 ดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกนำโชค ขอไข่ ดอกสารภี ตอบขอไข่ ดอกสารภี ดอกสีม่วงๆนี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกม่วง ขอไข่ ดอกอัญชัน ตอบขอไข่ ดอกอัญชัน ดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกหางนกยูงฝรั่ง ขอไข่ ดอกหน้าวัวฝรั่ง ตอบกอไก่ ดอกหางนกยูงฝรั่ง จากรูปดอกไม้นี้มีชื่อว่าอะไร กอไก่ ดอกดาวเรือง ขอไข่ ดอกดาวกระจาย ตอบกอไก่ ดอกดาวเรือง
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เกมไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของดอกไม้กันไปแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มี กลีบเลี้ยง กลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ท้ายคลิปนี้นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆถ่ายรูปกับดอกไม้ที่เด็กๆชอบ มาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะ และ ที่สำคัญเลย เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ กินร้อนช้อนกลาง และอย่าลืมล้างมือกันบ่อยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ